สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พลังใจ Daily พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้หยุดพักหัวใจสักครู่ เพื่อฟังเสียงของตัวเองให้ชัดขึ้นอีกนิด วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องหนึ่ง ที่เรียบง่าย แต่มักถูกมองข้าม คือเรื่องของการให้เวลากับตัวเอง ในโลกที่หมุนเร็วแบบทุกวันนี้ เราต้องทำหลายอย่างพร้อมกันทำงาน หาเงิน ดูแลครอบครัว ดูแลคนรัก ตอบแชท ตอบอีเมล ทำงานล่วงเวลา เหมือนเวลาในหนึ่งวันไม่เคยพอ แล้วในความยุ่งวุ่นวายทั้งหมดนั้น คุณเคยให้เวลากับตัวเองบ้างไหมครับ หลายคนรู้สึกผิดเวลาหยุดพัก รู้สึกผิดเวลานั่งเฉยๆ รู้สึกผิดเวลาไม่ตอบแชทใครสักคนทันที แต่คุณรู้ไหมครับ ตัวคุณเองก็คือคนสำคัญที่คุณไม่ควรมองข้าม คุณเหนื่อยได้ คุณมีสิทธิ์จะพัก และคุณควรได้รับความรักจากตัวคุณเองก่อนใคร ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่เอาเวลาให้ทุกคนยกเว้นตัวเอง ให้กับงาน ให้กับลูกค้า ให้กับครอบครัว ให้กับเพื่อน จนวันหนึ่ง ผมหมดแรงแบบที่ไม่รู้ตัว ผมกลับมาถามตัวเองว่า แล้วฉันละฉันอยู่ตรงไหนในชีวิตตัวเอง วันนั้นเอง ผมเริ่มเรียนรู้คำว่า การให้เวลากับตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเติมพลัง เพื่อให้เรามีแรงกลับไปดูแลคนอื่นต่อได้จริง ๆ แล้วการให้เวลากับตัวเองต้องทำยังไงบ้างครับ ผมอยากชวนคุณลอง 3 ข้อนี้ครับ 1. อยู่กับตัวเองแบบเงียบๆสักวันละ 10 นาที ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่หยุด หลับตา ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง คุณจะประหลาดใจว่า หัวใจคุณต้องการอะไรจริง ๆ 2. เขียนความรู้สึกลงกระดาษ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักเขียน ไม่ต้องเขียนให้สวย แค่เขียนในสิ่งที่คุณรู้สึก เขียนในสิ่งที่คุณกลัว เขียนในสิ่งที่คุณขอบคุณ กระดาษจะเป็นเพื่อนที่ไม่ตัดสินคุณเลย และบางครั้ง การเขียนคือการปลดปล่อยที่ไม่ต้องมีคำตอบ 3. พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่สบายใจ ไม่ต้องไปไกลครับ แค่มุมโปรดในบ้านสวนเล็กๆข้างห้อง หรือร้านกาแฟที่ชอบ ให้ตัวเองได้หายใจอย่างเต็มปอดบ้าง โลกข้างนอกอาจจะวุ่นวาย แต่ข้างในคุณยังควรสงบได้ คุณผู้ฟังครับ การให้เวลากับตัวเอง คือการบอกรักตัวเองอย่างเงียบๆ มันคือการยอมรับว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เหนื่อย ที่ท้อ และที่ต้องการการพักเหมือนกัน ผมอยากให้คุณมองตัวเองในกระจกตอนนี้ แล้วพูดว่า ขอบคุณนะ ที่พยายามมาไกลขนาดนี้แล้ว ขอโทษที่บางครั้งลืมดูแลตัวเอง ต่อไปนี้ เราจะอยู่กับเธอให้มากขึ้น และถ้าวันไหนคุณรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบไม่เข้าใจ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณมีตัวเองเสมอ และคุณมีที่ตรงนี้ พลังใจ Daily ที่จะอยู่กับคุณในทุกวันที่หัวใจต้องการใครสักคน ขอบคุณที่ให้เวลาสำคัญของคุณกับ podcast นี้ ผมหวังว่ามันจะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่ง ที่ทำให้คุณกลับมามีพลังอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป อย่าลืมนะครับ ให้เวลากับตัวเองเสมอ สวัสดีครับ